สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนอิ๋งอิ๋งฟาดข้อความสุดช้ำใจเผยเรื่องที่อดีตสามีปิดบังมา สิบห้า ปีแฟนคลับต่างเป็นห่วงและส่งกำลังใจให้กับอิ๋งอิ๋งสิทธินีกิติสิทโธพิธีกรดังยุค เก้าสิบ ที่เพิ่งออกมาตัดพ้อชีวิตล่าสุดตอนนี้กำลังป่วยมะเร็งระยะสุดท้ายหมอบอกอยู่ได้ไม่นานและสุดช้ำใจสามีหมดรักนอกใจทำให้ต้องเลิกกันล่าสุดอิ๋งอิ๋งได้เคลื่อนไหวอีกครั้งผ่านเฟซบุ๊กหลังเรื่องราวของเธอแชร์ว่อนและใครๆก็เป็นห่วงเธออย่างมากโดยเธอบอกว่าได้อ่านทุกข้อความขอบคุณทุกกำลังใจที่จะให้อยู่ต่อสู้ความตายไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเมื่อสองเดือนที่แล้วก็หยุดหายใจระหว่างให้คีโมไปแล้วความดันตกไปที่เจ็ดสิบหมอใช้เข็มแทงเปิดหลอดเลือดดำที่หน้าขาให้ฟื้นเจ็บมากมันรู้สึกว่าหายใจไม่ออกแล้วก็มืดไปเลยรู้สึกตัวอีกทีเจ็บมากหมอชกให้เราตื่นขึ้นมาพบกับความจริงที่เขาปิดบังความชั่วช้าต่ำทรามความวิปริตทางเพศของผู้ชายที่เรารักและอยู่ด้วยมาถึง สิบห้า ปีตื่นขึ้นมาพบความจริงอีกมากมายที่ทำให้เรารับเขาไม่ได้จริงๆเขาได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงจริงๆเหรอเนี่ยซึ่งทางแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ต่อจำนวนมากอย่างไรทางทีมงานขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้นะครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ